สถานการณ์ล่าสุดแนวชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชาค่ะคุณผู้ชมล่าสุดวันนี้นะคะ รัฐบาลโดยทางกระทรวงการต่างประเทศค่ะ ก็ได้นำคณะทูต สามสิบสาม ประเทศ ลงพื้นที่ที่จังหวัดศรีสะเกษเรียกร้องในส่วนของการประชาคมโลก ร่วมกดดันกัมพูชาเก็บกู้ทุ่นระเบิด แล้วก็หยุดละเมิดอนุสัญญาออตตาวาค่ะคุณผู้ชม และในส่วนของการรายงานในวันนี้คุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนปกติไม่มีเหตุรุนแรงใดๆทั้งสิ้น และกล่าวถึงในเรื่องของทางกระทรวงการต่างประเทศ ได้มีการนำคณะทูต สามสิบสาม ประเทศนะคะ หนึ่ง องค์กร สอง องค์การระหว่างประเทศ รวมไปถึงสื่อมวลชนไทย แล้วก็สื่อมวลชนต่างประเทศ ลงพื้นที่ที่จังหวัดศรีสะเกษได้รับผลกระทบนะคะ จากทุ่นระเบิดในการสังหารบุคคลจากฝ่ายกัมพูชาค่ะ ซึ่งเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์เห็นได้ชัดเจนว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่นั่นเองค่ะ ไม่ใช่ทุ่นระเบิดเก่าที่ตกค้างตามกัมพูชาได้มีการกล่าวอ้างไว้ก่อนหน้านี้ จึงถือว่าเป็นการจงใจละเมิดสิทธิสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจน เป็นการกระทำผิดต่อกฎหมายระหว่างประเทศและก็ละเมิดอธิปไตยรวมไปถึงบูรณาการแห่งดินแดนของประเทศไทยด้วยนะคะ รัฐบาลย้ำนะคะว่าเรื่องนี้ค่ะ จะต้องมีการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ซึ่งทางรัฐบาลค่ะขอให้ประชาชนโลกนะคะ ประณามการใช้ระเบิดสังหาร แล้วก็เรียกร้องให้กัมพูชาร่วมกันกับประเทศไทย ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดสองแบบนะคะ คุณผู้ชมทั้งเก่าและใหม่ตามที่ไทยได้เสนอในการประชุม จี บี ซี หากกัมพูชายังไม่ความร่วมมือฝ่ายไทยจะดำเนินการเองนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ